ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอาเบิ่งเด้อพวกเจ้า This is the button, big one. Wow. See, number one. Number 1 เลยพี่น้อง นี่ โอ้ พุ้นนะ ห้าดอกเลยพี่น้อง ว้าว นัมเบอร์ 1 ทั้งหมดเลย นัมเบอร์ 1 ได้นะพวกเจ้า เบิ่งเด้อ ดอกนี่กะกวางกินคือขาดครึ่งหนึ่งแล้วบ่นี่ โอ้ พี่น้องพุ้นนะ โอ้ย แตกซ้ำ ว้าย เป็นตาอีตนเด้พุ้นนะ ดอกบักงามหนึ่ง ว้าย แตกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาเสียดาย ถมไว้
Hello everyone. สบายดี สวัสดีครับ Welcome to Best Clean Nature Channel.
เจอแล้วพวกเจ้าพี่ โอ้ ดอกงามนะนี่ สวยนะนี่ เห็นแล้วบ่นี่ ดอกงามนะนี่ โอ้ ใหญ่ไปเลย จิ้มขึ้นมา เห็นแล้วบ่นี่ ว้าว นัมเบอร์ 1 เลยนี่ นัมเบอร์ 1 เลยพี่น้อง นี่ โอ้ พุ้นนะ อยากได้เด้จัก 1,000 ดอกนี่ นัมเบอร์ 1 เลยนี่ ดอกใหญ่งาม มันอยู่ลุ่ม มันยังบ่ถึงน้ำเนาะ โอ้ย ถมไว้ก่อน ถมไว้ มีเพื่อนบ่ บ่มีติ เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็นัมเบอร์ 1 คือกันนะนี่ โอ้ นัมเบอร์ 1 ได้นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอาเบิ่งเด้อพวกเจ้า This is the button, big one. Wow. See, number one. Look at it. Check it out. นัมเบอร์ 1 เลยพี่น้อง <laughs> โชคดีได้นี่ ได้สองดอก นัมเบอร์ 1 ยังบ่ได้มีหนอนอีกพุ้น แข็งไปเว้ย สวยนะ ซอกหาเพื่อนมานี่ได้สองดอก ดอกบักใหญ่นะเห็นบ่ ถ่ายรูปมันก่อน นั่นสิบ่ได้ถ่ายรูปมันได้นี่ ดอกงามมาเลย เบิ่งติพวกเจ้า ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ นัมเบอร์ 1 เลยพี่น้อง คนนัมเบอร์ 1 เลยนี่นะ <laughs> ของแท้ ตัวนี้ก็แม่นนัมเบอร์ 1 พี่น้อง นั่นเลย สวยบ่คน นัมเบอร์ 1 บัตร ดอกใหญ่ได้นะ ขาวชั่ว เจออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่นะเนี่ย เบลออยู่ ได้สามดอกนะ อยู่ที่นี่ได้สามดอกนะนี่เพื่อนๆ โอ้ ดินแก่น นัมเบอร์ 1 แล้วนี่นะ มันขึ้นมา โอ้ โอ้ มันจิ้มหัวหมู่มันนำบ่ คือดังปุ๊ด เผลอๆ มีเพื่อนมันนะอยู่ลุ่มนี่ มีลูกมัน โอ้ แท้ๆ เด้นี่ ย่านมีลูกแท้ๆ มันเกิดมาทางเหง้าไม้พี้ มันอยากจิ้มรากมันนะนี่ โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย แตกซ้ำ มันคาง่าไม้ ว้าว นัมเบอร์ 1 นะพี่น้อง แต่ว่าแตก ว้าย เป็นตาอีตนเด้ พุ้นน่ะ นัมเบอร์ 1 แล้วนะ ดอกบักงามหนึ่ง ว้าย แตกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาเสียดายถมไว้ ข้อยว่าแล้วว่ามันสิถืกหยัง โอ้ เป็นตาเสียดายเด้ ดอกใหญ่ เหยียบมันแน่นๆ ตุ้ยขึ้นมาซื่อได้นะ โอ้ ดอกงามๆ สวย มันแตกจนได้ เบิ่งดูนะพวกเจ้า ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยพวกเจ้า <laughs> เรียนกันหลายสาย นัมเบอร์ 1 แน่นะ ใหญ่บ่พูด <laughs> นัมเบอร์ 1 แน่นะ เดี๋ยว 100 ดอกเด้ เป็นราคาเด้อพี่น้อง นี่ เห็นแล้วบ่พุ้น เห็นแล้วบ่ ออบัตรไกล
นี่แม่นนี่
เจอแล้ว นี่
นี่แม่นนี่
เออ มันอยู่เลิกได้นะ
น่ะ หัวมัน
เออ จิ้มไหม นี่ ก็จิ้มขึ้นบ่ได้เบื้องนี้ เจ้าก็จิ้มเบื้องนี้ มัน เห็นบ่ เห็นบ่ มันดูดน้ำ เห็นบ่ มื้อวานนี่ มันแดด มันเห็นบ่ น้ำมันแดดแล้วมันอยากไคแน่ เห็นบ่ มันออก เห็นบ่ มันโอเค มันแดด แดดดูดน้ำมันไวอยู่ ตัวนี้บ่เอา ตัวน้อย ตัวน้อย เพิ่นเอาจากหน้ากล้อง จิ้มไปนะ โอ้ ดอกสวยนะ วันก่อนฝนตกมัน และดินมันดูดน้ำออกดีนะ อีกพรุ่งนี้นี่แปลว่ามันแดดออกอีก แปลว่ามันเซาโลดนี่ วางซักตีนมันนั่นน่ะ โอ้ โซ่แม่จับขึ้นมาให้มันเห็นนะ ตัวทั้งตีนมันดอกใหญ่ เออ นี่ นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เบ้อเร่อ เบ้อเร่อเนาะ โอ้ย เอ้า นัมเบอร์ 1 ได้นะพวกเจ้า เบิ่งเด้อ ดอกนี่กะ กวางกินคือขาดครึ่งหนึ่งแล้วพอดี เจอแล้วพวกเจ้า <laughs> ดอกบัวบานนะนี่ โอ้ ดอกใหญ่สวยนะนี่ โอ้ นะ โอ้ ดอกใบ มันเกิดในใบไม้นะ ตัวนี้ใบไม้ปกมัน ใบ มันมีดอกหนึ่ง โอ้ มีลูกมันด้วย ลูกมันอยู่ข้างล่าง นี่เด้ อ้าว นัมเบอร์ ว้าว นัมเบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วพี่น้อง ดอกใหญ่นะ เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้ว <laughs> ใหญ่ เบลอหัวเหลืองเลย เอาเพื่อนมันก่อน นี่เด้ แต่บ่รู้ว่านัมเบอร์ 1 ว่านัมเบอร์หยังอะไรนี่ ดอกน้อยๆ ทางข้าง โอ้ ก็ไม่น้อยนะ มันก็ใหญ่อยู่นะ นี่เด้ นัมเบอร์ 1 นี่ มันต้องเป็นอย่างซี่ เอาเพื่อนมันถมไว้ นี่เพื่อนมันทางข้างนี่ ได้มันเกิดลี้ได้พี่น้อง เกิดลี้ได้ทางข้างกันเยอะ แต่มันลี้ ถืกน้ำฝนหลายแล้วมันเป็นสีนี่นะ โอ้ ก็ยังได้นะ นัมเบอร์ 1 นะนี่ ว้าว นัมเบอร์ 1 นะพี่น้อง ว้าว เห็นบ่ ถมไว้ก่อน นัมเบอร์ 1 นะ อีกดอกนี้ โอ้ พี่ ดอกพี่ มันเกิดอยู่ข้างล่างเลย อันนี้ สวย โอ้ เบอร์ 1 คือกันพี่น้อง เด้ ยังได้อยู่ เบอร์ 1 นะนี่นะ เด้ ว้าว สามดอก เด้ ใหญ่นะ ตัวนั้นนัมเบอร์ 1 สองดอกนี่นัมเบอร์ 1 ตัวนั้นนัมเบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้ว มันใหญ่แล้ว มันแตกแล้วเด้ เป็นเบอร์ 3 นะ ไอ้นี่มันเป็นเบอร์ 3 นี่ แต่มันก็หนักดีนะ ไอ้ตัวนี้นัมเบอร์ 1 นะ ไอ้ตัวนี้ โอ้ ไอ้ตัวนี้นัมเบอร์ 1 จะตกลงมาติ ไอ้ตัวนี้นัมเบอร์ 1 นะ ไอ้ตัวนี้ นัมเบอร์ 1 นัมเบอร์ 1 นัมเบอร์ 1 เบิดสองดอกเลย เห็นบ่ ว้าว ดอกสวยนะนี่ เจอแล้วพวกเจ้า พุ้น เห็นละบ่นี่นะ Check it out, guys. I find some matsutake. See right there. Under the big tree. See. And right here. เห็นแล้วบ่พวกเจ้านี่ ว้าว มันจะถืกน้ำฝนตินี่ จะเน่าเลยตินี่ จิ้มขึ้นมาบ่ดู มาเบิ่ง ยังได้อยู่ตัวนี้ นี่ นี่ โอ้ นัมเบอร์ 1 นะ นัมเบอร์ 1 พี่น้อง ยังได้อยู่ ตัวนี้อีก ถมไว้ โอ้ มันเน่า เขาถมตินาง เขาถมมัน มันเน่า มันเน่า ถมไว้ ถมไว้ เหยียบลง ไม่เอา มันหนอน ตัวนี้มันหนอน เอา สามดอก ลองเบิ่งตัวนี้ นี่ มาดู โอ้ สามสี่นะนี่ โอ้ พวกเจ้าเบิ่งเด้อ สี่ห้าดอก แต่มันมีฮากไม้นะนี่ รากไม้นะ ดึง สอง สี่ ห้า <laughs> ห้าลูกนะนี่ เอามันก่อนขึ้นมา โอ้ พุ้นนะ ห้าดอกเลยพี่น้อง ว้าว แจ็คพอต เอาเด้ ว้าว เด้อ อู้ ยังสวยอยู่ ยังได้อยู่เด้ โอ้ ดอกยังสวยนะ นัมเบอร์ 1 เบิด นัมเบอร์ 1 ทั้งหมดเลย เห็นปะ นัมเบอร์ 1 นะนี่พี่น้อง ไอ้ตัวเล็กมันถมมันไว้ซะ ให้มันเกิดอีก 4 ปีทางข้างหน้า นี่ นี่ ไอ้ตัวเล็กมันเอาฝังไว้ ได้สี่ห้าดอก ห้าดอกแล้วเนี่ย ตัวเล็กๆ มันเนี่ยเอาฝังไว้ นี่ห้าดอกพี่น้อง <laughs> สี่ห้าดอก นัมเบอร์ 1 บ่ได้ นัมเบอร์ 1 นั่น